Der er ikke noget der.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันนะคะ จะไปโรงเรียนกันนะคะ เอาไฟกินขนมเหรอลูก โอ้ย
Jeg har spist mest.
ไป โอเค กินขนมคุกกี้กับ
Og så kommer far, så kommer Freja.
กับนมนะคะ อาหารเช้าแบบเร่งด่วนนะคะ
Far har kun spist én, og Freja hun har kun spist en halv.
อืม ไปอย่าเดี๋ยวแม่ทำผม
En, jeg har puttet mælk på.
ให้ โอเค ไฟอันนี่ใส่อะไรมากมายจะสวยไปไหนนี่ไฟอะทุกเช้านะคะ เครื่องประดับเยอะมากนะคะ แต่ละวันของน้องไฟอะนะคะ เครื่องประดับเยอะมาก ทั้งกิ๊บติดผมทั้งทั้งที่คาดผมแล้วก็สร้อยแล้วก็มีพวงสายสะพายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ
Bliver, kan, kan det være, at øh, Freja bliver større end mig?
อืม อาจจะมุสกี้อาจจะ อาจจะเท่าเท่ากัน ก็ได้ลูก
Og så får du
ปานย่าไปนั่ง เดี๋ยวแม่ทำผมให้เร็วๆนายแม่ทำไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
Her!
ไปมานั่งอ่ะอันนี้ชายพี่ย่านี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบทำผมแบบมัดรวบขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ที่พี่น้องหลายคนบอกว่าให้ทำผมให้ย่าสวยๆหน่อย จริงๆแล้วก็แม่อยากจะทำอยากจะรวบนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วแอนย่าไม่ชอบนะคะ แอนย่าไม่มากนะพี่น้องเนาะแอนย่าไม่ชอบไม่ชอบให้เหให้เปิดหูค่ะ ทรงผมที่ได้ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบถักเปียข้างแบบนี้นะคะ ไม่ให้ปก ไม่ให้ปกหน้าไม่ให้ปิดหน้าอย่างนี้นะ นี่คือทรงผมที่แอนย่าชอบมากนะเอาทาก่อนเอาทาเร็วๆลูกทาเร็วๆวันนี้จะไปไหนนะ วันนี้วันพุธนะคะ มีคิวไปว่ายน้ำนะคะ วันนี้แม่ไม่ได้ไปส่งเนาะไปกับแม่เพื่อนแล้วก็เพื่อนนะคะ อาทิตย์หน้านุ่นถึงจะเป็นคิวแม่นะ พาสี่สาวไปว่ายน้ำ
Hvad så?
อืมอืมเอา
Der er
Stop.
อยาก
creme på din hår.
นะช่วยพี่สิลูกช่วยที่พี่ทาครีมสิไปช่วยได้ไหมอ่ะ
Det ved jeg.
โอเค อืม ไฟอะพี่อัญญาสวยไหมคะอัญญาสวยไหมคะ
Mm, mm.
เอาพี่อัญญาสวยไหมลูก
Mm, mm.
สวยจังเลย
Mm, mm.
ไฟอะสวยไหมอะ
Mm, mm.
ไฟก็ไม่สวย <laughs> โอเค เสร็จแล้วนี่นะคะ ทรงผมสำหรับพี่อัญญานะคะ แต่ละวันก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ชอบให้รวบนะคะ โอเค หนูก็ไปใส่เสื้อยักษ์กันนะ แล้วก็ใส่รองเท้านะ เดี๋ยวเรียกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกน้องไฟมาทำผม ไฟมาเร็ว ไหน หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
หนูไปโรงเรียนหนองเอ่อไหน
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
เนี่ยอย่างนั้นแหละลูก เห็นไหมพูดได้แล้ว เก่งมาก ไปทำผมเร็วลูก
ไปใส่เสื้อไป At jeg kan ikke finde, finde det hvide.
อืมอืมไปไปทำ ผมลูก
Skal du heller ikke.
ฮะ น้องพ ยาไปทำผมเลย
Kan du åbne den mine hænder lidt?
Hvad skal dig?
อ่ะหนูจะถ่ายอะไรเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเราไปสายนะ
Ja, lilla. Nej, det, det, det. Den er ikke særlig god.
นี่แหละค่ะพี่น้องแต่ละวันกว่าจะออกบ้านได้นะคะ ไม่ใช่ ง่ายๆนะคะ
Mor, de er ikke gode, på grund af, at vi har åbnet alle.
อ๋อ
Så de er ikke gode.
กว่าจะกินข้าวเสร็จแปรงฟันแต่งตัว Godmorgen ฟ้า
Godmorgen.
ฟ้าจะไปส่งหนังสือพิมพ์แล้ว
Nå.
Skal du køre nu?
Nå, nej, det kan du så.
ไฟปะ
Jeg har tegnet en blæksprutte.
โอเค ถ้างั้นเอาเอาเอาไปวางไว้ตรงโต๊ะ
Jeg har tegnet en blæksprutte.
ไหน <laughs> ไฟบอกว่าหนูถ่ายปลาหมึกนะคะ หนูวาดปลาหมึกนะคะ หนูมานั่งนี่แล้ว มานั่งนี่แม่จะได้ทำผมด้วยแล้ว นี่นี่มานั่งนี่ไฟสมัวสมัวทำผมให้ได้ด้วยนะคะ โอเค นั่ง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 
Det vil jeg.
โอเค โอเคไหมคะ เอาทรงผมนี้ก็จากตั้งแต่เมื่อวาน
Det, det er sådan bliver glad.
โอเค เอาไฟยิ้มหวานให้พี่น้องได้ไหมคะ ไฟจ๋ายิ้มหวานให้พี่น้องได้ไหมคะ เอาทำไมมัน ใส่
Jeg har tegnet det der til den.
โอเค ไฟเอาผมอะไรคะ
Prøv at se.
ว้าว เดี๋ยวโชว์พี่น้องก่อน
Jeg har tegnet den.
ว้าว สวยจังเลย <laughs> สวยจังเลยค่ะ
Må jeg se?
ปลาหมึกอันเนี้ย ชอบกินแล้วก็เลยวาดนะคะ เอาวาดต่อแม่ทำผม
Jeg er jo færdig.
Er du færdig?
Jeg har tegnet den her.
Nøj, den er flot. Hvad er det?
เนี่ย
Blæksprut.
Det er en blæksprutte. Har du selv tegnet den?
Ja.
Har hun det?
Ja.
แอนย่า
Nøj, den er flot.
ไฟอะ Blæksprutte ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ปลาอะไรนะ
Dygtig.
ปลาอะไรลูกปลาหมึก
Ja.
Dygtig, Freja.
Hmm.
ไฟอะปลาหมึก
Blamlyk.
เดี๋ยวปลาหมึก Blæksprutte ก็คือปลาหมึกนะคะ ภาษาไทยเรียกปลาหมึกไฟเก่งจะจำได้ พูดได้ พูดชัดเลย ปลาหมึก พูดสิลูก Blæksprutte นะปลาหมึก
E.
ไฟอะไฟไปปอนในเหี่ยวได้เล่นกับใครอะฮะไฟไปปอนในเหี่ยวได้เล่นกับใครคะไฟเข้าใจที่แม่พูดภาษาไทยไหมไฟอะไปปอนในเหี่ยวได้เล่นกับใคร
Ja. Ja.
เล่นกับใครไฟอะแม่ถามว่าไปปอนในเหี่ยวเล่นกับใคร เล่นกับใครหนอเข้าใจอยู่อีมิเลียเหรอลูกเอาเล่นกับใครอีกเล่นกับใครอีกให้เล่นกับใครอีกอะอีมิเลียคนเดียวเหรออีมิเลียคนเดียวเหรอลูก
Emilie. Ja.
มีใครอีกที่ไฟเล่นด้วย
Ja, fordi vi nogle gange vinder.
หืม
Vi nogle gange
Nå, jeg kører så.
vinder.
โอเคแล้วฟ้าไปแล้วนะ
Farvel.
Hej. Ses.
น้องไฟเข้าห้องน้ำอยู่
Nå.
โอเคไฟอ่ะไม่เป็นไรหรอกฟ้าเออไฟเข้าห้องน้ำอยู่ให้ไฮฟ้า
Nå, hej.